บอกแล้วว่าวันนี้หนึ่งมาล่าง มันก็อยู่ที่ดวงครับบางคนอาจจะไม่ชอบหนึ่งหกก็ไม่ถูกเหมือนผมเนี่ยถูกห้าสิบบาทผมยังไม่เห็นจมยังไม่เห็นบ่นอะไรเลย สามวันเนี้ยสามผมวิเคราะห์สามนะว่าสามมาบนแล้วผมทำคลิปตั้งแต่วันที่ผมพาไปดูผู้ข้างบน เออข้างบนแล้วผมบอกว่าสามแน่นอนครับเนี่ยมันมาสามสี่วันเนี้ยมันหลบไปนะผมยังไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย แต่เนี่ย ให้เยอะซื้อไม่ถูกเอาดวงคุณเอง ผมไม่ได้บังคับคุณไม่นั้นผมไม่นั้นมามานั่งคิดคิดค้นสูตรหรอก แล้วสูตรที่ผมผมได้วันเนี้ยมันผ่านไหมล่ะมันผ่าน เออมันผ่านไหมล่ะครับเนี่ยสูตรที่เนี่ย พอผมบอกแล้วไม่มีเนี่ยแล้วสูตรเนี้ยเห็นไหมมันแม่นมาก มันเกือบแตกสามตัวเนี่ยหนึ่งแปดแล้วก็สามเนี่ยสูตรเนี้ยหนึ่งแปดแล้วก็สามเห็นไหมครับมันก็มาทั้งหนึ่งมันก็มาทั้งแปดเห็นไหมครับหนึ่งมันออกข้างล่างผมก็บอกอยู่ว่าวันเนี้ยหนึ่งหนึ่งกับแปดมันอยู่ข้างล่างหนึ่งมันก็ออกหกหนึ่ง แล้วแปดมันก็ไปอยู่หลักร้อยเห็นไหมครับแล้วสามก็ออกสี่สามเนี่ยสูตรนี้มันเดินดีส่วนอีกสูตรหนึ่งอ่ะมันเข้าแค่สาม ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ บอกเลขกำลังวันของวันจันทร์นะครับอีกหนึ่งรอบ ใครดราม่านะผมบล็อกต่อไปเนี้ยผมไม่สนใจแล้ว <coughs> แล้วผมไม่รู้ย้ำให้ตั้งกี่คลิปครับผมย้ำไม่รู้ตั้งแต่ไม่รู้ตั้งกี่คลิปเนี่ยผมบอกว่ากอดหนึ่งกับแปดให้แน่นเนี่ยเออแต่มันก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันเพราะผมไม่ได้ชอบหนึ่งหกถูกไหม เนี่ยมันไม่มีหนึ่งหกผมก็ไม่ได้แถเพราะมันมีหนึ่งเก้าเพราะเก้ากับหกน่ะ ผมไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเดียวกันอยู่แล้วผมไม่มานั่งแถอุ้ยให้หนึ่งเก้านะวันนี้เย่เย่นะผมยังไม่โพสเลยครับเพราะหกกับเก้านะมันตัวเดียวมันไม่ได้ตัวเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าใครอยากจะกลับหัวแค่นั้นนะวันนี้ผมให้อัดหนึ่งเก้าถูกไหม ผมก็บอกอยู่วันนี้เก้าไม่มีตอนไลฟ์สดผมก็ขีดให้ว่าเก้าไม่มา ผมก็ไม่ได้เทแล้วผมย้ำให้ตั้งกี่คลิปเนี่ยผมบอกว่ากอดหนึ่งกับแปดผมย้ำให้ต่อย้ำย้ำไม่รู้กี่คลิปเนี่ยเห็นไหมหนึ่งกับแปดเนี่ยกอดไว้แน่นๆเนี่ยผมย้ำเนี่ยแล้วเนี่ยสูตรชนสามเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าคนเชื่อเนี่ยแล้วเนี่ยสามตัวโคโลบักใหญ่นี่แล้วผมก็บอกเนี่ยเห็นไหมเน้นบนเนี่ยเสียดายเลขยายเนี่ย เสียดายเลขยายแล้วเสียดายเลขผมเนี่ยเสียดายมาก เลขประจำวันจันทร์นะจะมีสองครับ ฟังดีๆนะเลขประจำวันจะมีสอง แล้วก็มีเก้า <coughs> มีหก มีสาม แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าสูตรผมชนตัวไหน อันนี้จะเป็นกำลังวันของวันจันทร์จะมีเก้ามีสามแล้วก็มีเจ็ดประจำวันจะมีสองเก้าหกสาม บางคนว่าคืออะไรมันคืออะไรไม่เอก มันคือสูตรครับมันคือสูตรก็คือ รอบที่แล้วนี่ครับ ให้ดูก่อนนะ รอบที่แล้วเลขมันเข้า เลขกำลังวันมันเข้าสามตัวเห็นไหมครับ หนึ่งออกหกหนึ่งสี่ออกสี่สามแปดอยู่หลักร้อยแล้วเลขประจำวันก็เข้าหกก็มาหกหนึ่ง แล้ว แปดก็ไปออกหลักร้อยก็มาสองตัวนะครับส่วนตรงนี้ วันจันทร์ งานง่ายบอกเลย นี่ครับ <coughs> สองเก้าหกสามเก้าสามเจ็ด เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันชนกันที่เก้าเนี่ยสองศูนย์เนี้ยมันชนกันที่เก้าแล้วน่ะ ไม่แน่นะครับเก้ามันอาจจะมาก็ได้เพราะว่า อย่าลืมนะมันชอบสับขาหลอกนะผมบอกเลยรอบนั้นสามสองมันไม่มาใช่ไหมเอออย่าลืมนะ อย่าลืมนะแม่นี่มันชนกันสองตัวเนี่ยมันชนกันเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะมาไม่มานะ เห็นไหมมันชนกันสองตัวแล้วน่ะ นี่คือสองสูตรแต่ว่ามีสูตรจะมีสูตรของผมกับสูตรของผมอีก พอแม่อย่าลืมเด้อพี่พี่แม่อย่าลืมเด้อเพราะว่า เมื่อรอบนี้คนฟันเก้าหลายแล้วจำได้ไหมรอบนั้นน่ะคนซื้อเลขลอตเตอรี่อ่ะคนซื้อเลขสองสามกันเยอะมาก ก็รู้อยู่ว่าตอนนั้นนะคือมันเกิดเหตุการณ์อะไรครับมันไม่ออกเห็นไหม มันบอกอีกรอบนึง แล้วรอบเนี้ยเก้ามันดังมาก แล้ววันมันตรงกับกำลังวันกับวันจันทร์ด้วยผมก็ไม่ได้ผมเก่งนะแต่ว่าผมก็ดูจากการวิเคราะห์ดูตามสูตร เพราะมันออกวันจันทร์ครับมันเป็นไปได้ไหมที่เก้ามันจะมา แต่สูตรที่ผมทำได้ครับ <coughs> ชนกันอยู่สี่สูตรชนกันอยู่สองตัว ก็จะชนกันอยู่ที่สองแล้วก็เจ็ด ชนกันกับสองแล้วก็เจ็ดครับ จะมาเจ็ดสองไหม <coughs> หรือว่าจะมาสองเก้าเก้าสองไหม เพราะว่างวดนี้เก้าดังนะ ก็เลย จับกับกำลังวันเลยครับเออลองเอามาจับกับกำลังวันดู แต่ชนสองกับเจ็ดถ้าแม่แม่ชอบสองเจ็ดนะซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสองสองเจ็ดไว้ก่อน เพราะว่ามันชนกันอยู่สี่สูตรครับสูตรนี้ แล้วสูตรนี้แม่นนะบอกก่อนนะสูตรนี้แม่นนะ เห็นไหมเนี่ยสูตรมันชนกันอยู่สี่สูตรมันจะมีสองกับเจ็ดถ้าแม่แม่เอาสองมาจับคู่กับเลขกำลังวันมันก็จะได้สองเก้านะครับสองเก้าสองสามสองเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเป็นไม่ได้ไหมรอบนี้จอกเลขมงคล อันนี้อันนี้วิเคราะห์กันเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะจับคู่แล้วผมจะเขียนสีส้มให้เพราะมันเป็นสีผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ารอบหน้าอาจจะมีเจ็ด แต่ว่าจะคู่กับตัวไหนแต่ว่าวันนี้ ผมให้ไปสองคู่ก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสอง อืม แต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากชอบเจ็ดสองครับ เพราะว่าเจ็ดเก้านี่มันดังแต่ก็ไม่นี่นะครับอาจจะออกเลขมงคลอย่าลืมว่า ยังเป็น ยังเป็นเดือนของรอเก้านะครับของในหลวงรอรัชกาลที่รอเก้าเพราะวันนี้เก้าแปดออกไปแล้วเห็นไหมครับเก้าแปดออกเลขท้าย แล้ว งวดวันที่สิบหกเนี่ย เป็นไปได้ที่ ผมว่า ไม่กะผมว่าเก้าน่าจะมา เก้าก็จะจับคู่กับเจ็ดไหมอันนี้ไม่รู้นะเพราะมันเป็นเลขดังมากสำหรับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ถ้าซื้อได้ก็ซื้อไว้ติดติดไว้เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ด ไม่ออกนานแล้วเนาะสำหรับเก้าเจ็ดเนี่ยไม่ออกนานมากแล้วครับไม่นี่ พอคนลืมอาจจะมาออกก็ได้ เออไผเบิ้งมื้อนี้ก็ได้เปรียบก่อน ไอตัววงกลมนี่ก็ไปมักก็ไปจัดไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สองเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเพราะว่าเลขประจำวันสิมีสองมีเก้ามีสมีหกมีสามอันนี้บอกแล้วบอกว่าอันนี้มาจากไหนก็คือว่ามันชนกันเห็นบ่เก้ากับสามมันชนกันอยู่ตรงนี้ แล้วเจ็ดนี่เห็นบ่เจ็ดนี่มันชนซี่สูตรสองมันก็ชนซี่สูตรแต่ว่า สูตรนี่ก็บ่บอกเด้อว่าเฮ็ดมันเฮ็ดจังไดเพราะว่า <laughs> เอาเป็นว่าเออนั่นละตามนั่นนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์ไปที่เจ็ดไปก่อน นี่ นี่ครับ มันชนกันที่เจ็ดวันจันทร์นี้ สิบหกธันวานี้ จับเจ็ดไว้ก่อน ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสองเจ็ดเก้าครับซื้อไว้ซื้อไว้ก่อนแล้วอีกตัวนึงซื้อเก้าสองไว้ เพราะว่าสูตรมันชนที่สองกับเจ็ดผมมั่นใจว่า <coughs> สูตรนี้มันจะเดินต่อ เจ็ด แปดแล้วก็สองนี่สูตรนี้มันเดินต่อเพราะสูตรนี้มันเดินดีสูตรนี้มันเดินดีมากครับเจ็ดแปดสอง ก็สองกับเจ็ดเดี๋ยวผมมาจับคู่ให้ โบแนมสิบปล่อยมือนี่ละเออได้สิบเราก็ปล่อยก้อนแล้วก็จะได้เปรียบ ก็จะแคบลาย <laughs> โอเคเด้อ แล้วก็ เบิ้งเอาเด้อ ก็ไปเบิ้งมือนี้ก็ มื่นเปิดแล้วแอปอะไรนะแอปแอปสีฟ้าแอปเป๋าตังค์ก็ซื้อไว้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเก้าสองสองเก้า ถ้าถามว่าเน้นตัวเดียวนะผมมักเจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ดสวัสดีครับ สวัสดี